กระแสอาหารแมวที่ดีคืออาหารแมวที่ไม่เค็มและโซเดียมต่ำ จริงๆแล้วปริมาณโซเดียม มีประโยชน์กับแมวไหมคะ
จริงๆมีค่ะ ก็คือตัวโซเดียมเนี่ยถือว่าเป็น mineral หรือว่าแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับน้องแมว จากที่หมอบอกไปว่ามาตรฐานของอาหารนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย NRC AAFCO แล้วก็ FEDIAF เนี่ยเขาจะกำหนดไว้เลยว่า ปริมาณขั้นต่ำในการ ได้รับโซเดียมของแมวอะค่ะควรอยู่ในช่วงเท่าไหร่และไม่เกินเท่าไหร่
อืม อืม
จริงๆควรต้องมีในอาหารค่ะ เพราะว่าตัวโซเดียมเนี่ยถือว่าเป็นแบบใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายอะเยอะมากค่ะ ก็คือแล้วเขาก็แล้วถ้าสมมติว่าขาดไปเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อแมว
อ๋อ
แต่ทางนี้ทางนั้นเขาก็จะกำหนดปริมาณที่ไม่ควรเกินนะคะว่าแมวควรได้รับโซเดียมไม่เกิน
ค่ะ
1.5% ในอาหารนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าที่เราเปิดถุงอาหารมาได้กลิ่นความคาวกลิ่นความเค็มอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไปตีความว่าเป็นจากเกลือหรือเปล่า
อืม
ซึ่งจริงๆค่ะมันอาจจะมาจากแหล่งของวัตถุดิบในอาหารด้วย แหล่งของสารเสริมกรดอะมิโนสารปรุงแต่งอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม ก็คืออย่างที่บอกว่าแมวเขาเลือกมีกลิ่นที่แบบ
ใช่ค่ะ
แรงนิดนึงเพื่อดึงดูดใจให้เขาเข้ามา
ใช่ ใช่เพราะว่าเหยื่อที่เขาล่าค่ะก็คือจะเป็นแบบ
อืม อืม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 
สัตว์ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องมีกลิ่นแรงหน่อยอย่างเงี้ยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันคือกลิ่นของวัตถุดิบในอาหาร
มันเป็นแร่ธาตุที่แมวจำเป็นต่อร่างกาย
จำเป็นค่ะขาดไม่ได้ค่ะ
ถ้าไม่มีเลยเขาจะเป็นยังไงคะ
ถ้าไม่มีเลยนี่คือมีอาการทางคลินิกค่ะสามารถพบได้เช่นเดียวกันก็คือถือว่าแบบเขาขาดแร่ธาตุตัวนี้ไปอาจจะพบอาการทางคลินิกได้
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ไม่มีเลยก็ไม่ได้มากเกินไปก็ไม่ดีอ๋อก็ต้องดูควบคุมปริมาณนะคะ
ใช่ ก็ไม่ได้ใช่ ค่ะ